ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ตอนนี้เมทัลไนท์ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ SSR บวก สามารถแก้ทางเอิ่มราชาทะเลลึกกับโกลิมบาสได้นะครับ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เรามาอยู่กัน ไอ ดี Server ห้าหนึ่งสาม พลังรวมอยู่ที่ สิบสี่ ล้าน อันดับพลังอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ ผ่านด่านอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ตัวละครสุดเก่ง ห้าสิบห้า กิลอันดับ สาม ตัวละครในทีม ราชาทะเลลึก SSR บวก อาวุธ สาม ดาว อุปกรณ์แดงทั้งหมด โจมตี โจมตีความเร็ว และโจมตี เอช พี นะครับ การ์ดบัฟ โจมตีเปอร์เซ็นต์ เอ้ย โจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ม้า เอ้ย อัศวินจักรกล SSR บวก หรืออีกอย่างหนึ่งคือม้า SSR บวก ที่คนชอบพูดนะครับ อาวุธ สอง ดาว อุปกรณ์ โจมตี โจมตี เอช พี โจมตีนะครับ แล้วแต่คนจะใส่ ว่าเราจะเน้น เอช พี หรือโจมตีนะ ส่วนใหญ่เน้นเป็น เอช พี นะ เมลซากาด SSR บวก อาวุธ สอง ดาวนะครับ ตอนนี้ ของอุปกรณ์เน้น เอช พี ครับ เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ การ์ดบัฟ เอช พี หมดเลยนะครับ ตอนนี้ โซนิก ใจเกเร ห้า ดาว แรงมาก ถ้า ห้า ดาวนี่แรงนะครับ อาวุธ สอง ดาว อุปกรณ์โจมตี โจมตีความเร็วนะครับ แนะนำ การ์ดบัฟเป็นโจมตี เพิ่ม เอช พี โจมตี ต่อไปโกเคสึ SSR บวก เอ้ย SSR ธรรมดา ไม่มีอะไรนะครับ นี่ อืม เกวิน SSR อาวุธ สอง ดาวนะครับ อันนี้ เน้นโจมตี และโจมตีความเร็ว อันนี้บาคุซัน SSR บวก เป็น SSR บวกที่ไม่โหดนะครับ ไม่ค่อยโหด คนไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ฟูบุกิ SSR สี่ ดาว อันนี้จะแบบเริ่มแรกที่เซิร์ฟเปิดคนน่าจะใช้กันเยอะมากเลย สามารถเคลียร์ด่านได้ง่ายนะครับ รูน รูนเปิดครบสี่หน้านะครับ แต่จะมีรูนเกาะอมตะเป็นเลเวลสอง หนึ่งอัน ไปดูที่กระเป๋ากันบ้างครับ ตั๋วอัญเชิญจำกัดเวลา สิบห้า ใบครับ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะ สามสิบแปด ใบ ของดองก็มีประมาณนี้นะ อันนี้หินปลุกตื่น เมลซากาศ เอส เอส อาร์ บวก อันนี้เป็นอาวุธสามดาวของด้วงร่างแรกนะ อันนี้เป็นอาวุธสามดาวของราชาใต้ดินร่างแรก อันนี้การ์ดขึ้นค่าห้าใบ เดี๋ยวผมไป พี วี พี ให้ดูนะครับ นี่ครับ หกล้าน เหมือนฝั่งเขาจะเปิดก่อนเป็นโซนิกนะครับ โซนิกเขาฝังสีเงาใส่ฝั่งผม เกวินไล่เตะครับ ต่อด้วยเมลซากาศ เอส เอส อาร์ บวกฝั่งผม ราชาทะเลลึกไล่ต่อยครับจังหวะนี้ ต่อด้วยฝังสีเงาฝั่งผม โกเค็ตสึ ต่อด้วยเกวินนะครับ เตะสตัน แต่ไม่ติดนะ ราชาทะเลลึกฝั่งเขาไล่ต่อยครับ โบลอสร่างแรก บาคุซัน โซนิกฝั่งผมเปิดครับ รอบนี้ หกล้านนะ เกวินไล่เตะ มาฝั่งเขาอันติมา แปดแสน เอาตายยกทีมครับ ติดพิษครับ ติดพิษราชาทะเลนะ อืม เดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ทีมนี้ ยี่สิบสองล้าน น่าจะ อันนี้น่าจะสูสีนะ เดี๋ยวผมลองอีกทีม อีกตัวให้ดู อันนี้ทีมไก่เลยนะ ดูว่าจะแรงแค่ไหนนะ นี่ครับ โซนิกห้าล้าน มือซากาศ ล้านแปด นี่ครับ ล้านสาม อืมไม่เข้าเลยครับ ที่มันไม่แรงเพราะเป็นแบบ พลังพลังแฝงพลังแสง เอ้ย พลังแฝงนะครับ มันไม่ใช่แบบเทิร์นของเรา แบบเราได้เปิดก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันแรงกว่านะครับ จังหวะนี้น่าจะติดพิษตายหมดทีมนะ ติดพิษตายนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้ก็ติดต่อมาได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ การกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ช่องทางการซื้อขายและติดตาม Facebook ดวงเฉลิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้โปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ